ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงหน้าปากถ้ำยังคงอยู่ที่วัดบางจาก
ฮะ
ซึ่งตรงถ้ำนี้เป็นลิงก์มาจากด้านหน้าท่าน้ำ
ฮะ
ที่มีองค์พญานาค
อ๋อ
อ่าถ้ำจะมีทางเข้าอยู่สองทาง
ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงต้องเข้ามังกร
ผู้หญิงมังกร
ผู้ชายต้องเข้าเสือ
ให้ผมเข้าไป
เข้า
ครับ
แล้วก็พอออกมาปุ๊บมาวินก็เดินว่ายไปจนไปออกที่ ราหูเขามีความเชื่อว่าเหมือนกับเราออกจากราหูอะหลุดพ้นอะ
ก็คือสิ่งไม่ดีหลุด
สิ่งออกออกไป
ราหูคืออมไปหมดแล้วคายออกมา
คลายออกมาวันนี้นะคะครูเดียวจะให้มาวินเข้าถ้ำและพาท่านผู้ชมเข้าไปด้วย <laughs> โอเค
คุณผู้ชมไปดีกว่าครับไป
อ่ะค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้ บรรยากาศภายในถ้ำนะฮะสวยงามมาก มีหลวงปู่ทวดมีหลวงปู่มั่นมีหลวงปู่ต่างๆเยอะแยะเลยแล้วข้างหน้าก็จะมีแม่กวักอยู่อะไรอยู่แล้วก็ เรามาเขาบอกว่าให้เราออกไปทางด้านซ้ายใช่ไหมครับ